อันนี้นะคะจะเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสารที่มีความสัมพันธ์กันมากกว่า1สมการ ก็คือในโจทย์มันจะเป็นอารมณ์เหมือนมีสมการอยู่หลายสมการ แล้วสารแต่ละอันเนี่ยเวลาที่เขาถามเขาก็ถามแยกกันของแต่ละสมการนะคะ แต่ทั้งทุกสมการเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่ เราจะมาเรียนรู้กันว่ามันสัมพันธ์กันยังไงนะคะลูก อันนี้นะคะก็จะเป็นการคำนวณจากสมการเคมีค่ะ หลักการคำนวณมีดังนี้นะคะ 1. ต้องทราบสมการเคมีค่ะ พร้อมดุลค่ะ 2. ต้องดุลสมการต่อเนื่องกัน โดยมีเงื่อนไขว่าตัวต่อเนื่องจะต้องมีสัมประสิทธิ์หน้าโมลเท่ากันทุกบรรทัด ตัวต่อเนื่องเป็นใครหรอ ตัวต่อเนื่องก็คือจะเป็นตัวที่นะคะซ้ำกัน ระหว่างบรรทัดบนกับบรรทัดล่าง การที่เขาซ้ำกันเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือการที่เขาซ้ำกันเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า มันมีสารที่เหมือนกัน หน้าตาเหมือนกัน ตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อยู่บรรทัดบน แล้วก็เป็นสารต้นบรรทัดล่างนะคะ นี่ก็คือเป็นตัวต่อเนื่อง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้แล้วมาเจอกันเพิ่มเติมขึ้น ตัวอย่างที่1นะคะ 2 PB ไนเตรตนะคะ ก็คือ lead two nitrate ได้เป็น 2 PbO นะคะ ก็คือ lead 2 oxide ได้เป็น NO2 นะคะ บวก O2 นะคะ มีสมการที่ 2 เป็น NO2 บวก 2KI ได้เป็น K2O บวก NO บวก I2 ค่ะ 2 สมการนี้นักเรียนก็จะมองว่ามันคนละอย่างกัน มันจะมีตัวหนึ่งเป็นตัวต่อเนื่องลูกนะ ตัวต่อเนื่องก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากบรรทัดบน และมาเป็นสารต้นของบรรทัดล่าง ครูอยากรู้จังเลยว่าตัวต่อเนื่องที่หนูเห็นเนี่ยเป็นใคร ขอเลขที่30ลูก ตัวต่อเนื่องคือตัวไหนคะ30
NO2 ค่ะ
ถูกค่ะ NO2 นะคะ เราต้องดุลตัวต่อเนื่องให้เท่ากัน NO2 มี2บรรทัดลูก ถ้าหนูสังเกตนะคะ NO2 มี2บรรทัดนะ เป็นผลิตภัณฑ์จากสารตั้งต้นเป็นผลิตภัณฑ์จากบรรทัดบน มาเป็นสารต้นบรรทัดล่างนะคะ นี่ก็คือตัวต่อเนื่องค่ะ เราจำเป็นต้องทำให้ตัวต่อเนื่องเนี่ยมีค่าเท่าๆกันนะคะ เราจำเป็นต้องทำให้ตัวต่อเนื่องนะคะ ลูกมีค่าเท่ากันค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องแก้ลูกนะคะ ต้องแก้บรรทัดที่2ให้เป็นแบบนี้ค่ะNO2 ต้องคูณ4ทั้งสมการลูกนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะนักเรียนรีบลอกค่ะ แก้นะคะ โดยการคูณ4ทั้งสมการ NO2 เลยเป็นเลข4 KI เลยเป็นเลข8นะคะ K2O ก็เลยเป็นเลข4 NO เป็นเลข4 แล้วก็ I2 เป็นเลข4ค่ะ เชิญได้เลยค่ะ นะ นักเรียนก็คือทำตัวต่อเนื่องให้มีเลขหน้าโมลเท่ากันค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะเราแก้ไขนะคะให้นะคะ สมการมีตัวต่อเนื่องที่เป็นเลขเดียวกันแล้วเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ ดังนั้นต่อไปนะคะ เมื่อต่อไปปุ๊บเนี่ยเราดูค่ะเขาถามว่าต้องเผาเลดทูไนเตรตกี่กรัม ต้องเผาเลดทูไนเตรตกี่กรัมนะคะ จึงจะได้ I2 เท่านี้โมเลกุล ก่อนอื่นนะคะนักเรียนสังเกตนะลูกเลดทูไนเตรตอยู่บรรทัดบนและ I2 อยู่บรรทัดล่างถ้านักเรียนสังเกตก็คือเฮ้ยมันเป็นคนละบรรทัดกันเลยอะ แต่ก็ยังจะถามถึง Pb ไนเตรตอยู่บรรทัดบนนะลูกแล้ว I2 อยู่บรรทัดล่างค่ะมันคนละด้านกันเลยอะอันนึงเป็นสารตั้งต้นบรรทัดแรกเลยอะแล้วสุดท้ายก็เป็นผลิตภัณฑ์บรรทัดที่2เลยอะ คือคนละบรรทัดกันเลยนะคะจริงๆแล้ว2ตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องกันแต่เผอิญว่ามันมีตัวร่วมเป็น NO2 มันเลยทำให้เราสามารถคำนวณถึงกันได้ นี่คือลักษณะของโจทย์ที่มีหลายสมการเลยนะลูกนะ คือเขาถามหาบรรทัดแรกนะคะเขาให้หาบรรทัดแรกแล้วก็ให้ข้อมูลมาอีกบรรทัดหนึ่งอะเป็นสมการคนละบรรทัดกันเลยค่ะแต่มันจะเชื่อมโยงกันได้ถ้ามีตัวต่อเนื่องที่มีเลขหน้าโมลเท่ากันมันจะสามารถเชื่อมโยงได้ลูกนะคะดังนั้นข้อนี้สามารถที่จะเชื่อมโยงได้หากรัมของเลดทูไนเตรตได้ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรนะคะมีค่าเท่ากับ I2 ลูกเท่านี้ค่ะ 1.21 คูณ 10 กำลัง 22 โมเลกุล I2 ค่ะ เดี๋ยวครูจะใช้วิธี factor เปลี่ยนหน่วยในการเปลี่ยนนะคะขอเลขที่8ค่ะลูกตอบครูหน่อยลูก คูณด้วย factor อะไรดีคะ เลขที่8
1.21 คูณ 10 กำลัง 22 โมเลกุล I2 ค่ะ
ดังๆกว่านี้หน่อยลูกพอดีว่าครูไม่ค่อยได้ยินเลยลูก
1.21 คูณ 10 ยกกำลัง 22 โมเลกุล I2 ค่ะ
มันต้องมีตัวบนและตัวล่างสิลูกตอนนี้ก็คืออันนี้ครูให้เป็น 1.21 คูณ 10 22 แล้วต้องคูณ factor อะไรลูกคูณ factor
เป็น 2 โมลของ PbNO3 2 ค่ะ
ข้างล่างล่ะ
ข้างล่างเป็น 4 คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุล I2
ดีงามค่ะหนูทำได้ค่ะแสดงว่าหนูเกิดความเข้าใจจริงๆนะคะอันนี้โอเคเรียบร้อยนะคะก็คือถูกต้องค่ะครูตั้งใจให้โมเลกุลมันจากกันไปนะคะดังนั้นก็คือครูก็เลยคูณมาเป็นโมเลกุลแบบนั้นนะ โอเคค่ะต่อไปค่ะตอนนี้โมเลกุลหายไปแล้วแต่เดี๋ยวครูชมก็จะทำให้ Pb ไนเตรตเปลี่ยนนะคะ Pb ไนเตรตต้องเปลี่ยนเป็นกรัมลูกขออีก factor หนึ่งลูกเลขที่เดิมค่ะคูณได้อะไรดีคะอีก factor หนึ่ง
331 กรัมของ PbNO3 2 ค่ะ
ส่วนด้วย
1 โมล PbNO3 2
ดีงามค่ะโอเคเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็ได้กรัมเรียบร้อยค่ะ ตอบ 3.326 กรัมของเลดทูไนเตรตค่ะโจทย์นี้ซับซ้อนขึ้นตรงต้องดุลสมการ แต่ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย โจทย์ถามหาตัวไหนเอาตัวนั้นมา หนูสามารถใช้วิธีการหาได้หลากหลายแบบ ใช้บัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ ใช้ factor เปลี่ยนหน่วยก็ได้ หรือจะใช้สูตรก็ได้ ปัจจุบันอย่างครูทำอ่ะครูชอบใช้สูตรนะคะ แต่ว่าอย่างตำราเขาก็อาจจะใช้วิธี factor เปลี่ยนหน่วยนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครเสร็จแล้วทำตัวอย่าง2นะคะลูก ตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์ให้มา2สมการ โจทย์ถามถึง Ag โจทย์บอกว่า Ag เท่านี้กรัม จงหาแคลเซียมคลอไรด์ ข้อนี้เป็นสมการต่อเนื่องกัน ตัวต่อเนื่องเป็นใครคะลูก เลขที่23คะ ตัวต่อเนื่องเป็นใครคะ
AgNO3 ค่ะ
เก่งมากนะคะ AgNO3 นะลูกนะที่เรียกว่าตัวต่อเนื่อง ควรแก้ไขอย่างใดดีคะ ถึงจะมีเลขหน้าโมลเท่ากัน
คูณสองค่ะ
คูณ2ตัวไหนดีคะ คูณตรงไหนบ้าง
คูณบรรทัดบนนะ
ทั้งสมการนะ ต้องจัดการคูณ2ทั้งสมการนะคะ ทำให้ Ag 2บรรทัดเนี่ยเท่ากัน เน้นย้ำนะคะลูกว่าตัวต่อเนื่องต้องมีเลขหน้าโมลเท่ากัน เราแก้ไขโดยการคูณ2ที่หน้า Ag ไนเตรต ถ้าคูณ2ต้องคูณทั้งสมการ ไม่คูณที่ใดที่หนึ่งนะลูกนะ ต้องคูณทั้งสมการนะคะ งงไหมลูก ไม่งงนะ คูณ2ทั้งสมการนะคะ แล้วถึงจะสามารถคำนวณระหว่าง Ag กับแคลเซียมคลอไรด์ได้ เดี๋ยวต่อไปจะเป็น part คำนวณระหว่าง Ag กับแคลเซียมคลอไรด์ค่ะ
ครูคะ
ว่า
เหมือนโจทย์ในสไลด์ครูกับโจทย์ในหนังสือมันต่างกันตัวหนึ่งค่ะ
ตรงเลขหน้าโมลเหรอลูก
ใช่ค่ะ AgNO3
ของครูถูกลูก แก้ได้เลย
โอเคค่ะ
Thank you ขอบใจที่ทักลูกเพื่อนจะได้รู้กันทั้งห้อง นะ ของครูถูกค่ะ เพราะว่าหนังสือบางทีเขาพิมพ์ตกพิมพ์ขาดเนาะนักเรียนแก้ตามได้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะคำนวณนะ ถ้าให้ Ag มา 2.16 กรัม แคลเซียมคลอไรด์จะเป็นเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นการคำนวณและเมื่อเราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสองบรรทัดนี้ว่าจะมีตัวร่วมคือซิลเวอร์ไนเตรตที่มีเลขหน้าโมลเท่ากัน เราจะคำนวณหาแคลเซียมคลอไรด์เป็นกรัมโดยนะคะ เราต้องการทราบกรัมของแคลเซียมคลอไรด์โดยต้องเริ่มต้นที่ Ag 2.16 กรัม ต่อไปนะคะครูจะคูณด้วย factor เปลี่ยนหน่วยนะลูก factor เปลี่ยนหน่วยเป็นยังไงดีคะ factor เปลี่ยนหน่วยอันนี้เป็นยังไงดีลูกเลขที่24ค่ะ
คูณกับ
ขอดังๆกว่านี้ลูก
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วลูก
1 โมล CaCl2 ค่ะ
ค่ะ
ส่วนกับ2คูณกับ
มวลโมเลกุลของ Ag ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะอาจจะจำไม่ได้ ถึงให้ท่องแล้วก็จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะโอเค ก็คือกำจัดมวลของ Ag ออกไปเนาะ ตอนนี้ก็จะเหลือโมลของแคลเซียมคลอไรด์แต่ไม่ใช่ที่เราต้องการต้องคูณอีก factor หนึ่งลูก factor ว่าอะไรคะลูกเลขที่เดิมลูก
คูณกับ111 กรัม CaCl2
ส่วนด้วย
ส่วนด้วย1โมล CaCl2
เก่งมากค่ะถูกต้องค่ะ นักเรียนเข้าใจนะคะอันนี้คือที่นักเรียนตอบได้เนี่ยแสดงว่าหนูมีความเข้าใจจริงๆดีงามค่ะนะขอบคุณนะลูกนะโอเคตอบ 1.1 กรัมของแคลเซียมคลอไรด์ค่ะ อันนี้ก็คือครูถามหลายคนและส่วนใหญ่ก็คือนักเรียนทำได้นะคะก็แสดงว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจที่ดีนะโชคดีของครูเลยนะคะโอเคที่ว่านักเรียนมีความเข้าใจพื้นฐานของการคำนวณแล้วนะถ้าคำนวณเรื่องนี้เข้าใจพื้นฐานแม้ครูจะให้มาสมการมาอีก10สมการนักเรียนก็ได้ค่ะบอกเลยไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ตัวอย่างที่3นะคะก็จะมีสมการต่อเนื่องกัน2สมการ ตัวต่อเนื่องเป็นใครคะเลขที่3ค่ะ
ไทเทเนียม
TiCl4 นะลูกที่เป็นตัวต่อเนื่อง หนูตอบเบามากคุณได้ยินแค่ไทเทเนียมอย่างเดียวเลยอ่ะ ตอบดังขึ้นอีกนะลูกทีนี้สมการดุลหรือยังคะบรรทัดบนบรรทัดล่างดุลไหม
เอ่อ ดุลต้องดุลก่อนค่ะ
ต้องดุลก่อนเนาะโอเค ดุลให้ครูได้ไหมคะว่าสมการบนยังไงดี
สมการบนจะได้เป็น TiO2 ค่ะแล้วก็บวก C
CL2 มีอะไรลูกครูทีครูไม่ได้ยินลูก
Cl 2เป็น2 Cl 2ค่ะ
โอเคถูกต้องบรรทัดล่างค่ะลูก
จาก H2 กลายเป็น 2H2 แล้วก็ HCl เป็น 4HCl ค่ะ
ดีงามตอนนี้ถือว่าสำเร็จยังลูกต้องดุลอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
คิดว่าไม่ต้องแล้วนะ
ค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่า TiCl4 เท่ากันแล้วเลขหน้าโมลเท่ากันคือจบ ถ้าเราดุลเสร็จแล้วต่างคนต่างดุล2บรรทัดเสร็จแล้วแล้วตัวร่วมของเรามีเลขหน้าโมลเท่ากันอย่างเงี้ยคือจบเลยไม่ต้องแก้อะไรอีกแล้วลูก เรียบร้อยค่ะก็จะสามารถเข้าสู่ part คำนวณขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ จากสมการที่ดุลเรียบร้อยแล้วจะใช้ TiO2 2.4 กรัม จะได้ H2 อาจจะต้องใช้ H2 กี่ลิตร ท่านนักเรียนสังเกตคือมันอยู่คนละสมการกันเลยนะลูก TiO2 อยู่บรรทัดบน H2 อยู่บรรทัดล่าง นะคะมันอยู่คนละสมการกันเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าเทียบหาได้นะคะด้วยความสัมพันธ์แบบนี้ขอเลขที่สุดท้ายค่ะ34ลูก ครูใช้ factor ค่ะทำยังไงต่อลูกคูณด้วยอะไรดี
คูณด้วย2เอ้ย ไฮโดรเจนส่วนด้วย
เอาดังๆอีกนิดนึงลูกคูณด้วยอะไรนะ
2โมลไฮโดรเจน
ส่วนด้วย
นี่นะ
บอกเป็นชื่อมาก็ได้ลูกถ้าไม่รู้เลข
กำไทเทเนียม
โอเคกรัมไทเทเนียมต้องคูณอะไรไหมลูกไทเทเนียมออกไซด์ต้องคูณไหม ไม่ต้องคูณเนอะเพราะมันเป็นเลขหนึ่งนะก็คือ80กรัมนะคะไทเทเนียมน่าจะเป็น four ออกไซด์นะเพราะว่ามันน่าจะมีหลายเลขนะคะออกก็เลยต้องมีการ four นิดนึงนะ แล้วยังไม่จบลูกคูณอะไรต่อคะ
22.4 คูณ10กำลัง3
ส่วนด้วย
1โมลไฮโดรเจน
ก็คือจะเป็นคูณด้วย 22.4 ลิตรส่วนด้วย1โมลไฮโดรเจน เรียบร้อยก็ได้คำตอบเลยค่ะเท่ากับอันนี้ค่ะลูก 1.34 นะคะ 1.34 ลิตรค่ะเรียบร้อยนะคะ ในตอนนี้นักเรียนได้จบในเรื่องของสมการหลายสมการและ การดุลสมการต่อเนื่องการคำนวณสมการต่อเนื่องนักเรียนทำได้แล้วนะคะ1ต้องดูว่าตัวร่วมของเราเนี่ย1ต้องเช็คสมการก่อนว่าดุลหรือยัง2ดูว่าตัวร่วมมีเลขหน้าโมลเท่ากันหรือยังถ้ามีแล้วก็สามารถคำนวณข้ามสมการยังไงก็ได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมว่าสนใจแค่สารที่โจทย์ให้สิ่งใดโจทย์ไม่ได้ให้มาไม่ต้องสนใจโจทย์บางโจทย์ให้น่ารักมากให้ว่าตัวนี้มีมากเกินพอถ้ามีมากเกินพอไม่ต้องยุ่งกับมันนะคะเพราะนักเรียนไม่รู้จักปริมาณของมันนะลูกนะโอเคนะคะอันนี้น่าจะทำได้